ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
ค่ะสวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่มอและคุณผู้ชมครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องราวของบรรยากาศคริปโต
ครับก็คริปโตเคอเรนซีนะครับในช่วง วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีกระแสข่าวนะจากทางที่ทุกคนก็ได้ติดตามกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็กับทางรัสเซียนะซึ่งทำให้กระแสข่าวตรงนี้เนี่ยก็เป็นแรงกดดันนะครับที่ทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยยังไม่สามารถดำเนินขึ้นไปต่อได้นะครับผมก็
อืม อืม
ตอนนี้นะราคาปัจจุบันของ Bitcoin นะครับก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เป็นการติดลบลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย Ethereum ก็ตามมาติดๆนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐก็ลบอยู่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ Binance Coin สามร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐลบลงมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับลบลงมา สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Cardano ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ดอลลาร์สหรัฐติดลบลงมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนตลาดไทยวันนี้นะครับผมก็ สีแดงนะครับเป็น Red Valentine กันเลยนะครับวันนี้ก็ Most Active นะครับเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็ใกล้หลุด สามสิบสาม บาทแล้วครับ ยู เอส ดี ที ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสาม บาทจุดสิบหก สตางค์ครับก็ถ้าลดลงมาเหลือ สามสิบสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบอืม ยู เอส ดี ที นะสำหรับใครที่เล่นแบบพวก stable coin นะครับก็อาจจะต้องดูกันไว้นะตามมาด้วยกาล่าครับกาล่าก็ยังลงอย่างต่อเนื่องนะครับกาล่าตอนนี้อยู่ที่ เก้า บาทจุดยี่สิบห้า สตางค์ครับก็ติดลบลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Ethereum อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทลบลงมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Bitkub Coin ครับ Bitkub Coin ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ บาทติดลบลงมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเนื้อหาของวันนี้นะครับผมแล้วก็ไปทางฝั่งของประเทศ จาเมกานะครับผมจาเมกาเนี่ยเขาก็มีการวางแผนนะครับที่จะเตรียมเปิดตัวเหรียญ ซี บี ดี ซี ของตัวเองครับผมเมื่อย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับผมทางธนาคารแห่งจาเมกาเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยผลการทดลองนะครับว่าการทดลองตอนนี้เนี่ยนะครับผมได้เปิดการทดลองเหรียญสกุลเงินดิจิตอลก็คือ ซี บี ดี ซี ของตัวเองนะครับผมด้วยมูลค่า สองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ครับก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมหลังจากที่มีการเปิดเผยแล้วเนี่ยก็ได้มีการแจกจ่ายนะครับให้กับผู้ให้บริการพวก wallet ต่างๆเนี่ยได้เอาไปพัฒนาต่อนะครับผมแล้วก็มีการออกเงินเพิ่มอีก ห้า ล้านดอลลาร์ใน ซี บี ดี ซี ให้พวกสถาบันการเงินเนี่ยนะครับได้ได้มีการรับฝากเงินนะแล้วก็ธนาคารพาณิชย์แห่งชาติด้วยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้เริ่มมีการว่าจ้าง ลูกค้านะครับประมาณห้าสิบเจ็ดรายเพื่อทำธุรกรรมระหว่างบุคคลนะครับผมรวมถึงทำธุรกรรมระหว่างร้านค้ารายย่อยด้วยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมการเปิดตัวของดอลลาร์จาเมกาดิจิทัลเนี่ยนะครับก็มีการวางแผนไว้นะครับว่าจะเป็นการวางแผนเปิดตัวภายในปีนี้นะก็เป็นการประกาศจากทางนายกรัฐมนตรีนะครับผมคุณแอนดรูว์ฮอร์เนสนะครับผมซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็กล่าวนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นรากฐานที่สำคัญนะครับสำหรับการชำระเงินดิจิทัลของจาเมกาแล้วก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการเข้าถึงการบริการทางการเงินที่มากขึ้นความรวดเร็วในการทำธุรกรรมแล้วก็ช่วยลดต้นทุนการทำ ธุรกรรมผ่านธนาคารของชาวจาเมกานั่นเองนะครับ ส่วนทางฮังการีครับล่าสุดเนี่ยนะครับผมทางธนาคารกลางของฮังการีครับก็ได้มีการเอ่อเข้าร่วมกับหน่วยงานด้านการเงินนะครับผมหน่วยงานด้านการเงินเนี่ยก็มีการเอ่อเข้ามา เรียกร้องกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งก็ได้มีการเรียกร้องนะครับว่า ให้มีการแบนนะครับบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็นการขุดการซื้อขายนะครับผมซึ่ง ทางเอ่อ ฮังการีเนี่ยก็มองนะครับว่า คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายได้นะครับ ขอโทษครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมผู้ว่าการธนาคารฮังการีนะครับคุณเจอร์จมาโตชีนะครับก็ได้มีการเรียกร้องออกมานะครับว่า ควรจะมีการห้ามใช้คริปโตเคอเรนซีนะครับผมซึ่ง เขาก็ระบุถึงข้อโต้แย้งนะครับที่นักวิจารณ์คนอื่นได้กล่าวถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับว่ามันถูกใช้เพื่อเป็นกิจกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็มีการ มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการหลอกลวงทางการเงินได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสหภาพยุโรปและก็ฮังการีเนี่ยเขาก็มองนะครับว่าควรที่จะปฏิบัติเหมือนกับทางจีนนะครับที่ทางปัจจุบันเนี่ยทางประเทศจีนเนี่ยได้มีการแบนคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับทีนี้ทางฮังการีเนี่ยก็ให้เรียกร้องให้สหภาพยุโรปเนี่ยมีการแบนคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ห้ามใช้อย่างจริงๆจังๆนะครับผม ซึ่งเอ่อก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางธนาคารกลางของรัสเซียเนี่ยก็ออกมาประกาศในทำนองเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางประธานาธิบดีอย่างวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็ออกมากล่าวแล้วนะครับว่าไม่ได้เสียโอกาสของประเทศไปนะครับผมซึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ยทางปัจจุบันทำให้ประเทศรัสเซียเนี่ยต้องออกกฎหมายมาที่จะควบคุมคริปโตเคอเรนซีแทนที่จะแบนมันไปนะครับผม แล้วก็ทาง เอ่อทรัมป์นะครับผมก็อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งนะฮะก็คุณเอ่อเมลานีทรัมป์นะฮะเมลานีทรัมป์เนี่ยก็ได้มีการประสบความสำเร็จในการทำเหรียญ เอ็น เอฟ ที ของตัวเองนะครับผมซึ่งเอ่อเป็นผลงานที่ชื่อว่า Head of State Collection สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ Solana อ่า Melania Trump เนี่ยนะครับ Melania Trump เนี่ยก็ได้มีการขายตัว เอ็น เอฟ ที ของตัวเองในบนแพลตฟอร์มของ Solana เนี่ยไปด้วยจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย Solana ครับหรือราวๆ ห้าจุดห้าหก ล้านบาทเลยนะครับผมเมื่อราวสองสัปดาห์ก่อนครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนนะครับก็จะต้องมีผู้ตรวจสอบนะครับผมล่าสุดนี้ก็มีผู้ตรวจสอบบล็อกเชนของ Solana นะครับแล้วก็กลับพบว่าผู้ที่ชนะการประมูล เอ็น เอฟ ที ชิ้นตัวนี้นะครับที่เป็นของ Melania Trump เนี่ย เป็น ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Melania Trump แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาได้ไปค้นพบนะครับว่าบัญชี เอ็น เอฟ ที ตัวนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้ส่งเงินในรูปแบบของ ยู เอส ดี ซี หรือ Stablecoin ของ Coinbase นะครับผมด้วยมูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐไปอีกบัญชีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับบัญชีตัวนี้เนี่ยก็ได้มีการแปลง ยู เอส ดี ซี ส่วนหนึ่งให้เป็นเหรียญโซหรือเหรียญ Solana นะครับจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการโอนเหรียญ Solana เหล่านั้นเนี่ยไปยังบัญชีที่ชนะการประมูล เอ็น เอฟ ที ชิ้นนี้นะครับแล้วก็ พบว่าบัญชีที่ชนะการประมูลเนี่ยเป็นบัญชีที่ได้รับเงินมาจากบัญชีที่เป็นผู้สร้างชิ้นงานฮะซึ่งก็คือบัญชีของ Melania Trump หรือผู้ที่มีเกี่ยวข้องกับทาง Melania Trump นะครับผมซึ่งปัจจุบันนะครับทางตัวแทนของ Melania Trump เนี่ยก็มากล่าวยืนยันนะครับว่าเอ่ออ๋อไม่ได้ออกมากล่าวยืนยันนะครับผมว่าเอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรอย่างใดนะครับก็ แน่นอนครับว่าบล็อกเชนเนี่ยปัจจุบันนะครับความโปร่งใสและก็ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับซึ่งใครเนี่ยก็สามารถเข้าไปตรวจสอบการทำธุรกรรมของทำของมันได้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็รอทางเอ่อ Melania Trump เนี่ยออกมากล่าวนะครับว่าได้มีการซื้อ เอ็น เอฟ ที ของตัวเองไปหรือเปล่านะเหมือนประมาณว่าผลิต เอ็น เอฟ ที ออกมาแล้วก็ไม่มีใครซื้อผลงานก็เลยปิดประมูลตัวเองไปด้วยซะเลยนะซื้อ
อืม
ซื้อของตัวเองไปเลยนะครับผมซึ่งการกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า wash trading ครับ wash trading เนี่ยก็คือการปั่นราคาชิ้นงาน เอ็น เอฟ ที นะในลักษณะที่ผู้สร้างเนี่ยเข้ามาซื้อชิ้นงานของตนเองแบบลับๆนะครับผมซึ่งทำให้ดูชิ้นงานชิ้นงานนั้นเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะดูเหมือนว่ามีความต้องการที่ค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่งเป็นการดันราคาให้มันแพงเกินจริงนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะฮะทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ได้มีการออกมาเตือนนะครับผมล่าสุดนะครับสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ บี ไอ นะได้มีการออกคำเตือนเกี่ยวกับการหลอกลวงในเชิงเสน่หานะซึ่งอาจมีเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมซึ่งก็เป็นหน่วยงานภาคสนามของ เอฟ บี ไอ ในซานฟรานซิสโกนะครับก็ได้มีการออกมากล่าวนะครับผมก็เป็นคำเรียกร้องที่ยื่นต่อศูนย์ร้องเรียนเกี่ยวกับอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตของ เอฟ บี ไอ หรือ ไอ ซี ทรี นะครับเป็นเกี่ยวข้องกับการต้มตุ๋นที่ใช้เนื้อหาในเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งเอ่อก็จะมีการสร้างบัญชีปลอมนะแล้วก็มีการโน้มน้าวใจนักลงทุนที่ถือครองคริปโตเคอเรนซีนะฮะให้มีการโอนคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเอ่ออย่างแบบว่าสมมติว่า บุคคลที่แบบหน้าตาดีนะครับผมหล่อๆสวยๆนะก็มีการสร้าง account ขึ้นมาเป็น account ปลอมนะฮะก็ไปหลอกคนคนหนึ่งนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับความรักหรืออะไรอย่างนี้นะหลอกให้โอนเงินไปนะครับปัจจุบันก็มีเยอะเลยซึ่งทาง เอฟ บี ไอ ก็บอกนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเหยื่อหลายรายที่อยู่ในการดูแลของ เอฟ บี ไอ ในซานฟรานซิสโกเนี่ยสูญเงินไปมากกว่า หกสิบสี่ ล้านดอลลาร์แล้วจากการถูกหลอกลวงในเชิงเสน่หานะครับผมเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะฮะสองปีที่แล้วเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายเลยนะซึ่งปัจจุบันนี้มีคำเรียกร้องมามากถึง เจ็ดร้อยสี่สิบสอง รายการแล้วจากเขตตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่ง ไอ ซี ทรี เนี่ยนะครับผมก็ยังได้ รับการร้องเรียนมากกว่า สองหมื่นสามพัน รายการเกี่ยวกับความ หลอกลวงเสน่หาในปี ที่ผ่านมานี้นะครับผมซึ่งทำให้ทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ต้องออกมาเตือนนะว่าตอนนี้เนี่ยการหลอกลวงในรูปแบบนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะในวันวาเลนไทน์วันนี้นะฮะก็ต้องระวังให้ดีเลยนะครับผมใครเนี่ยที่คุยกับคนบนอินเทอร์เน็ตแล้วยังไม่เคยเจอกันหรืออะไรอย่างนี้นะแล้วดูแปลกๆนะครับผมก็ ยับยั้งชั่งใจดีๆนะครับอย่าโอนเงินให้ใครอย่างง่ายๆเลยนะครับผมก็เป็นข่าวที่เห็นกันมาตลอดนะครับไม่ต้องพูดถึงคริปโตหรอกมันก็เป็นข่าวที่เราเห็นกันผ่านๆบนทีวีบนโลกโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะที่มีนักต้มตุ๋นเนี่ยหลอกให้โอนเงินไปนะครับผมก็ระวังกันอย่างให้ดีเลยนะครับสุดท้ายของวันนี้นะครับ Netflix ครับ Netflix ก็เป็นแพลตฟอร์มด้าน สตรีมหนังออนไลน์ชื่อดังเลยนะครับผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนนี่ก็ต้องมี Account Netflix ของตัวเองนะครับ Netflix เนี่ยก็ได้ประกาศทำซีรีส์ครับเป็นซีรีส์เกี่ยวกับการแฮ็กโลกคริปโตชื่อดังในอดีตในปี สองพันสิบหก นะครับผมก็คือการแฮ็กแพลตฟอร์มอย่าง Bitfinex ครับ Bitfinex เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาชญากรรมทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในปี สองพันสิบหก เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยได้มีการแฮ็กแล้วก็ขโมย Bitcoin ไปทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บี ที ซี ซึ่งเป็นเงินมูลค่า เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะนั้นเลยนะครับผมซึ่งในสารคดีของ Netflix เนี่ยก็จะเน้นไปที่คู่รักชาวนิวยอร์กคู่หนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงนะในการเอ่อฟอก บี ที ซี นะครับเกือบประมาณเอ่อ หนึ่งแสนสองหมื่น บี ที ซี ประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมนะครับผมซึ่งสารคดีตัวนี้เนี่ยก็เป็นถูกกำกับโดยคริส สมิธนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ชาวอเมริกันชื่อดังเลยแล้วก็จะมีเด็กบิลตันเป็นผู้อำนวยการสร้างร่วมด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง Netflix เนี่ยได้มีการทำสารคดีที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ของคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าแพลตฟอร์ม exchange นะครับผม ที่ใครหลายๆคนก็พูดนะครับว่าถ้าเรามีเงินเยอะมากมายเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยไม่ควรเอาเงินไปฝากไว้บนแพลตฟอร์มเลยนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็น hot wallet นะเราเนี่ยจะต้องหา cold wallet ที่จะต้องเก็บคริปโตเคอเรนซีของเราให้ดีๆเลยนะครับผมคือ rate คริปโตที่เราเนี่ยจะไม่ได้เอาไว้เทรดนะคือเราจะถือในระยะยาวนะเราแค่หา ตัว Cold Wallet ที่เป็นในรูปแบบ U เอ่อ ยู เอส บี แบบตัวเล็กๆอะครับผมก็หาแค่ ราคาแบบ สองถึงสามพัน บาทนะแล้วก็เอาเก็บไว้อ่าจะเป็นใน ยู เอส บี ของเรานะครับพอเป็นในรูปแบบ Cold Wallet เนี่ยมันก็จะปลอดภัยกว่าที่จะเอาเงินของเราเนี่ยไปปล่อยไว้บน Exchange นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นคดีเอ่อที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับของ Cryptocurrency นะที่เคยเกิดขึ้นมานะครับผมซึ่งก็เป็นทำให้ใครหลายๆคนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังมีคนเนี่ยไม่เชื่อใจตัว
อืม
Exchange อย่างมากเลยนะครับในเฉพาะคนที่เข้ามาในยุคคริปโตเคอเรนซีบูมใหม่ๆเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะอันนี้เราไม่พูดถึงคนที่เข้ามาในโลกคริปโตช่วงปีสองปีหลังนี้นะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังฝากเงินไว้บน Exchange อยู่เพราะว่าจะเน้นที่จะซื้อมาขายไปนะฮะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยมีเงินเยอะแยะมากมายนะครับผมเงินแบบค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าไม่แนะนำให้ฝากไว้บน Exchange แล้วกันนะครับให้หา Cold Wallet ของตัวเองนะครับผมก็ Netflix ก็เลยได้ตัดสินใจนะครับที่จะสร้างสารคดีตัวนี้ขึ้นมาจากการ Hack Bitfinex เมื่อปี สองพันสิบหก นั่นเองครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
ค่ะก็น่าสนใจนะ หนังเนาะตื่นเต้นดีนะ
<laughs> ใช่ครับผม
แต่ยังไม่ได้ออกเพิ่งเตรียมจะสร้างนั่นเองอ่ะ
ครับ
แล้วเอ็ดเวิร์ดจะส่งคริปโตอะไรวาเลนไทน์ไปให้ใครบ้าง
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะส่งให้ใครครับ
ให้คุณแม่สิจ๊ะคุณแม่เปิดพอร์ตยังคริปโต
<laughs> เปิดอยู่ครับก็ก็ดอยเหมือนกันเนี่ยแหละครับ
ดอย เอาเหรียญดอยไปให้คุณแม่นะฮะ ก็ว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้เองก็มีอะไรมากมายเลยนะสำหรับวงการคริปโตน่าสนุกตื่นเต้น โดยเฉพาะเมลานี่นะไม่น่าเชื่อเนาะ คุณสามีไม่เอาไม่เอาคุณภรรยาได้ตังค์อืม
สามีบอกไม่เอา ใช่ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นต้องเอา โอเคขอบคุณมากเลยนะฮะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
ครับผมครับพี่ม่อนคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อ่าก็เดี๋ยวนี้นะฮะแต่สมัยก่อนนี่ตุนทองนะทุนเวลาไปไหนวันวาเลนไทน์จะเอาทองปลอมมาให้แต่ตอนนี้ก็คริปโตปลอมโอเคตามยุคตามสมัยนะคะโลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้เสมอเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.